สำหรับลูกค้ากิตติมศักดิ์ฮัลโหล
แหมให้เกียรติมากมายเหลือเกิน
นี่ลูกค้ากิตติมศักดิ์นะคะ
ผมชาวบ้านธรรมดานี่แหละ
นี่นะคะเห็นไหมคะกิตติมศักดิ์ของเรานะคะคนนี้ซื้อแปลงแรก
เอาเอาข้างๆเลยผมหล่อในลักษณะข้างๆ
ซื้อซื้อซื้อ อ่าซื้อแปลงแรกรับโฉนดกันตรงไหนคะ ข้างถนนค่ะ
ผมกำลังกลับจากจาก ลุยสวน
ซื้อ ซื้อแปลงแรกข้างถนนนะคะส่วนแปลงที่สองที่สามเนี่ยแปลงนี้มาปุ๊บ
ป้ากมาคาดพุง เราเชื่อมั่นเราเชื่อมั่น
รีรีวิวให้หน่อยค่ะ
ครับเราเชื่อมั่น
เชื่อมั่นใน ที่กล้าซื้อกล้าตกลงเชื่อมั่นตรงไหนคะกับที่ดิน
อ้าว ความจริงใจของคุณแมว
ป้าแมวบ้านหาดใหญ่ใช่ไหมคะคุณแมวไม่มีใครรู้จักเรา
อ๋อคุณแมว ใช่ใช่ป้าแมวป้าแมว
ป้าแมวบ้านหาดใหญ่นะคะ
ไม่อยากจะเรียกท่านป้าล่ะเพราะดูมันสดใสสดชื่นมีความสุข
<laughs> เห็นไหมคะ แปลงนี้ดูปุ๊บ มาปั๊บแล้วก็ตกลงปลงใจในทันทีส่วนวันนี้
ใช่ใช่ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ไม่คิดมากมายนะคะ
<laughs> นั่งคุยกันตรงท่อระบายน้ำ
ใครอยากได้ตรงนี้ยังมีให้แบ่งปันนะคะสังคมดีมากค่ะตรงนี้สวยอย่างนี้แล้ววันนี้ เฮีย
อนาคตผมต้องเป็นยามเฝ้าโครงการว่าป้าแมวแน่เลย
เฮีย เฮียหาหลักให้เองเลยนะคะวันนี้
ต้องถางก่อนเดี๋ยว
ต้องถางก่อนแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวต้องขอขอบคุณนะคะลูกค้ากิตติมศักดิ์คุณนะอวยป้าแมวหน่อย
ครับ
บ้านหาดใหญ่เป็นยังไง
ครับคุณภาพครับผมก็ไม่เคยรู้จักแต่คุณภาพจริงใจ
ครั้งแรกที่ตกลงซื้อขายก็คือว่าไม่ได้รับโฉนด แต่จ่ายตังค์
จ่ายตังค์
หมดเลย
หมดเลย เชื่อใจเชื่อใจ
แล้วเชื่อใจแล้วก็หลังจากนั้นอีก มารับโฉนดกัน
ข้างถนน
ข้างถนนใช่ไหมคะ
ครับตรงไหนก็
พูดพูดชัดๆ
ชัดๆครับ คุณภาพเลยครับ การันตี
กับ กับโครงการ
ป้าแมว
บ้าน
หาดใหญ่
อ่าเห็นไหมคะขอบคุณมากๆนะคะแปลงนี้ขายได้อีกแล้วนะคะหนึ่งแปลงวันนี้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
แม่ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับผม
ใส่แว่นดูค่ะ